สวัสดีครับสำหรับผู้ที่เตรียมตัวสอบนายสิบตำรวจ ชั่วโมงนี้อาจารย์วรกฤตก็จะมาบอกเทคนิคการทำข้อสอบ ที่ทำได้ง่าย ทำได้ไว และก็ทำได้จริง เพื่อพวกเรานำไปใช้ในการสอบตำรวจในครั้งนี้ อ่ะจากโจทย์ข้อนี้นะครับเรามาดูกันเลยว่าเราจะมีเทคนิคการทำข้อสอบอย่างไร จากโจทย์นะครับ เขาบอกว่า ถ้า สี่ เอ็กซ์ ลบยี่สิบเจ็ดเท่ากับ x ค่าของ สาม เอ็กซ์ ลบห้าตรงกับข้อใด อ่านะครับเอามาดูว่าข้อนี้เราจะใช้เวลาทำเท่าไหร่ นะครับดูเลยครับ เทคนิคข้อนี้นะครับ ให้สังเกตนะครับสมการแรกให้มานะครับไม่มีคำว่าเท่ากับใช่ไหม นะครับแล้วสังเกต x มีสองข้างใช่ไหมครับ เห็นไหมดังนั้นเราจับรวมกัน x ตัวที่น้อยกว่าย้ายไปหาตัวที่มากกว่าก่อนอ่านะครับ ซึ่งจากบวก ก็จะกลายเป็นลบถูกไหม นะครับส่วนไอ้เจ้ายี่สิบเจ็ดตรงนี้นะครับตัวเลขใช่ไหมครับก็ย้ายกลับมาอ่าสับไปอย่างนี้เป็นต้น เราก็จะได้ นะครับว่า สี่ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับอยู่กับที่ใช่ไหมครับอ่า x ย้ายมาก็กลายเป็นลบ x ถูกปะ แล้วก็เท่ากับจากลบยี่สิบเจ็ดย้ายข้างก็กลายเป็นบวกยี่สิบเจ็ดถูกปะ อ่า นะครับ สี่ เอ็กซ์ ลบออกไป x หนึ่งก็จะเหลืออะไรครับ สาม เอ็กซ์ อ่าละครับ สาม เอ็กซ์ เท่ากับอะไรครับยี่สิบเจ็ด นะครับ เห็นคำตอบหรือยัง นะครับเล็งดีๆจะเห็นคำตอบแล้ว เห็นไหมครับ เห็นตรงไหนครับตรงนี้สิครับตามมานะครับ สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมครับเล็งที่ สาม เอ็กซ์ ครับตรงนี้ สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ เห็นไหม แล้ว สาม เอ็กซ์ มีค่าเท่าไหร่ครับยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับจับไปแทนเลยครับแต่แน่ คำตอบมายัง ดังนั้นตรงนี้มันก็คืออะไรครับก็คือยี่สิบเจ็ดลบอะไรครับลบห้า ตอบ เท่าไหร่ ยี่สิบสอง จบไหมครับ จบหรือยังครับ จบแล้วก็ตอบสิครับตรงข้อไหนครับข้อที่สี่ เป็นไงครับเทคนิคง่ายๆสบายๆสไตล์ของอาจารย์วรกฤต นะครับโอเคครับคลิปนี้ผ่าน นะครับโปรดติดตามคลิปต่อไปครั้งต่อไป สวัสดีครับ